ลมหนาวปลายปีพัดพาระลอกหมอกขาวให้ลอยละลานเหนือยอดไม้ หมู่บ้านเล็กๆ บนดอยเงียบสงบ มีเพียงเสียงนกป่ากับระฆังวัดที่ดังเป็นจังหวะคอยเตือนว่าวันยังไม่สิ้น ถึงแล้วจ้ะคุณเดือน บ้านยายคำอยู่ท้ายหมู่บ้านนู่น มีต้นมะขามใหญ่หน้าบ้าน จำง่าย คนขับรถสองแถวหันมาบอกหญิงสาวในชุดเสื้อกันหนาวสีเทา เดือนพยักหน้า ขอบคุณเบาๆ แล้วลากกระเป๋าเดินไปตามเส้นทางลูกรัง เส้นทางคดเคี้ยวทำให้เธอหยุดพักเป็นระยะ ระหว่างทาง เธอได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ดังมาจากที่ไหนสักแห่ง แต่พอหันไปกลับไม่เห็นใคร ในที่สุด เดือนก็ถึงบ้านไม้หลังเก่าที่มีต้นมะขามสูงใหญ่แผ่เงา ยายคำยืนรออยู่หน้าบ้าน ร่างผอมเล็กหลังงุ้มแต่ดวงตาคมกริบ ยายคำใช่ไหมจ๊ะ หนูชื่อเดือน ติดต่อขอพักไว้แล้วจ้ะ หญิงสาวกล่าวทัก ยกมือไหว้อย่างสุภาพ ยายคำพยักหน้า เออ หน้าคุ้นๆ นะ เอ็งเคยมาที่นี่หรือเปล่า เดือนส่ายหน้า ไม่เคยเลยจ้ะ นี่เป็นครั้งแรก หนีชีวิตในเมืองมาหาความสงบจ้ะ ยายคำหัวเราะเบาๆ สงบ แต่บางทีที่นี่ก็มีของมันเองอยู่บ้างนะ เดือนเลิกคิ้วสงสัย แต่ก็ไม่ได้ถามต่อ เธอรู้สึกแปลกๆ กับสายตายายคำที่มองเธอ เหมือนมองทะลุเข้าไปในความคิด ความรู้สึกของเธอเอง คืนแรกในหมู่บ้านผ่านไปเงียบงัน เสียงลมพัดใบไม้แห้งกรอบๆ ดังเป็นจังหวะ เดือนหลับไปด้วยความอ่อนล้า แต่ไม่นานเธอก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในความฝัน เธอยืนอยู่กลางป่าทึบ หมอกหนาจนมองไม่เห็นทาง ทันใดนั้น เสียงสะอื้นแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากเบื้องหน้า หญิงสาวคนหนึ่งในชุดพื้นเมือง นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ผมยาวคลอใบหน้า พอเดือนเดินเข้าไปใกล้ หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น ดวงตานั้นชุ่มน้ำตา ใบหน้านั้นเหมือนเดือนทุกระเบียดนิ้ว ใช่ค่ะที เสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่นเอ่ยออกมา เดือนสะดุ้งตื่นขึ้นมาในห้องไม้ มองไปรอบๆ ด้วยหัวใจเต้นรัว เช้าตรู่ เดือนเดินลงจากเรือน เห็นยายคำกำลังต้มน้ำอยู่ ยายจ๊ะ ที่นี่เคยมีใครที่หน้าตาเหมือนหนูบ้างไหมจ๊ะ เดือนถามอย่างลังเล ยายคำเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงแผ่ว เอ็งฝันเห็นนวลแล้วล่ะสิ แฝดของเอ็งที่มีหน้าตาเหมือนเอ็งทุกระเบียดนิ้วสินะ เดือนขมวดคิ้ว แฝด ยายคำพยักหน้า มองออกไปที่หมอกยามเช้า เออ เรื่องมานานแล้วละ แต่ดูท่าเอ็งกับมันจะมีกรรมโยงใยกันมากกว่าที่คิดนะ ไอหมอกยังคงปกคลุมแน่นทั่วทั้งหมู่บ้าน แม้แดดเช้าจะเริ่มสาดแสง เดือนนั่งข้างเตาไฟเล็กๆ กับยายคำ กลิ่นน้ำขิงหอมกรุ่นในถ้วยดินเผาทำให้ใจเย็นลง แต่ความฝันเมื่อคืนยังคงวนเวียนในหัว ยายจ๊ะ แฝดที่ยายพูดถึงเมื่อคืนคือใครกันแน่ ยายคำไม่ตอบที แกเงียบไปครู่หนึ่ง มองเปลวไฟนิ่งๆ และจึงเริ่มเอ่ยช้าๆ เมื่อหลายสิบปีก่อน หมู่บ้านนี้มีเด็กฝาแฝดคู่หนึ่ง พี่ชายชื่อเหนือ น้องสาวชื่อนวล หน้าตาเหมือนกันราวกับคนเดียวกัน แต่จิตใจคนละขั้ว เดือนขมวดคิ้ว เหมือนกันแค่หน้าตา ใช่ เหนือเป็นเด็กขวางโลก พูดน้อย ดื้อ ไม่ค่อยยิ้ม ส่วนแม่นวลนะ ยิ้มง่าย ใครเห็นก็รัก เจ้านวลมักช่วยยายทำบุญ ทำกับข้าวให้พระ เป็นเด็กขยัน วันไหนไม่เห็นนวล หมู่บ้านเหมือนขาดแสง แล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นแฝดต้องคำสาปล่ะจ๊ะ ยายคำหันมาสบตาเดือน แววตาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ลึกเกินคำอธิบาย มันมีเรื่องแปลกๆ อยู่ ใครๆ ก็พูดถึงกันว่า เวลาแฝดสองคนนั้นยืนกลางแดด แสงเงาจะไม่เท่ากัน เดือนเบิกตากว้าง หมายถึงยังไงจ๊ะ เหมือนมีคนเดียวที่มีเงา อีกคนไม่มี บางวันเป็นเงานวล บางวันเป็นเงาของเหนือ ชาวบ้านเชื่อกันว่า คนใดคนหนึ่งเป็นเงาของอีกคน หรือไม่ก็มีวิญญาณสิงอยู่ในร่างใดร่างหนึ่ง เดือนกลืนน้ำลาย ความหนาวไม่ใช่แค่อากาศ แต่เหมือนลามเข้ากระดูก ตอนนั้นแม่ฝาแฝดเสียตั้งแต่เด็ก เหลือแต่ยายที่เลี้ยงพวกเขา เห็นมาตั้งแต่เล็กๆ เหนือน่ะไม่เคยยอมให้ใครเข้าใกล้นวล ยิ่งโตยิ่งเก็บตัว ไม่ไว้ใจใคร แม้แต่ครูบาอินยังว่า เด็กพวกนี้มีกรรมผูกพันกันมาลึกกว่าชาตินี้ เดือนนิ่งฟัง สมองเริ่มจับโยงได้กับสิ่งที่ฝันเมื่อคืน แล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนกัน ยายคำถอนหายใจ นวลหายไปตอนอายุ 16 หายไปกลางป่า ไม่มีใครพบแม้แต่ร่าง ส่วนเหนือ หลังจากนั้นไม่นานก็หายไปอีกคน เสียงหมอกยังคลุมรอบบ้านอย่างเงียบงัน บางคนว่าเป็นกรรมเก่าที่ลากกันมา บางคนว่าคนหนึ่งตาย อีกคนจึงอยู่ไม่ได้ เดือนหลบตาลง เธอรู้สึกว่าเรื่องนี้กำลังจะนำเธอไปสู่บางอย่างที่ลึกกว่าแค่ความบังเอิญ แสงแดดบ่ายคล้อยส่องลอดช่องฝาไม้เข้ามาในห้อง เดือนกำลังจัดของบนชั้นเก่า เมื่อมือไปสะดุดกล่องไม้สานใบหนึ่ง ฝุ่นจับหนาเหมือนไม่มีใครแตะต้องมานานหลายปี เธอเปิดฝาอย่างระวัง ด้านในมีผ้าขาวบางห่อหุ้มสิ่งของบางอย่างไว้ เมื่อคลี่ออก เธอเห็นสร้อยลูกปัดเส้นหนึ่ง ลูกปัดไม้กลมเล็กหลากสี สลับลูกปัดแดงสองเม็ดตรงกลาง ทันใดนั้น ลมหอบหนึ่งพัดวูบเข้ามา ทั้งที่หน้าต่างปิดอยู่ เดือนรู้สึกขนลุกวาบไปทั้งแขน ยายคำจ๊ะ เดือนเอ่ยเรียก ขณะเดินลงจากเรือนไปหาแกที่กำลังตำขมิ้นอยู่หลังบ้าน สร้อยนี้ของใครหรือจ๊ะ ยายคำหยุดมือตำทันที แววตาเปลี่ยนไปในชั่ววินาทีที่เห็นสร้อย เอ็งไปเจอที่ไหนมา ในห้องเก่าหลังบ้านจ้ะ กล่องไม้นั่นแหละ ยายคำรับสร้อยไปถือไว้เบาๆ น้ำเสียงสั่นเล็กน้อย นี่ของนวล ยายเป็นคนทำให้มันเอง วันนั้นมันยังคล้องคออยู่ก่อนจะหายไป เดือนเงียบไป ความเย็นเยียบแผ่ซ่านขึ้นมาในอก คืนนั้นเดือนเข้านอนเร็วกว่าทุกคืน แต่ไม่อาจหลับสนิท เธอพลิกตัวไปมาในความเงียบที่ชวนอึดอัด เดือน เดือน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากทิศทางป่าหลังบ้าน เธอลุกขึ้นนั่ง หัวใจเต้นแรง พยายามตั้งสติ คิดว่าอาจเป็นเสียงลม แต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก เดือน มาช่วยข้าที เธอลุกจากที่นอน เดินไปที่หน้าต่าง พยายามเพ่งมองออกไปในความมืด มีเพียงต้นไม้กับหมอกบาง เสียงจิ้งหรีดเรไรดังระงม ทันใดนั้นสร้อยลูกปัดที่วางอยู่บนโต๊ะก็ร่วงลงกับพื้นเองอย่างไม่มีใครแตะต้อง เดือนตกใจหัวใจเต้นแรง หายใจไม่ทัน เธอรีบเดินลงไปเรือนหายายคำทันที ยาย ยายได้เสียงอะไรแปลกๆ ไหมจ๊ะ ยายคำที่นั่งจุดเทียนอยู่นอกชานบ้าน หันมามองเธอด้วยสายตานิ่งสงบกว่าที่คิด เสียงเรียกจากป่าใช่ไหม เดือนพยักหน้าทันที ใช่จ้ะ เสียงเรียกชื่อหนูเลย เหมือนเสียงผู้หญิง เหมือนเสียงในฝันคืนนั้น ยายคำหลุบตาลง นวล มันยังรออยู่ที่เดิม รอคนที่ฟังเสียงมันออก หมายความว่ายังไงจ๊ะ เดือนถามเสียงเบา ยายคำเงยหน้าขึ้น มองตรงไปยังผืนป่าทึบเบื้องหน้า บางทีเอ็งอาจจะเป็นคนเดียวที่จะพามันออกจากตรงนั้นได้ แสงแดดเช้าอบอุ่น แต่ในใจเดือนกลับหนาวเยือกอย่างไร้เหตุผล หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน เธอรู้ว่าเสียงนั้นไม่ใช่เพียงความฝัน ยายคำจ๊ะ แถวนี้มีที่ไหนที่นวลเคยชอบไปบ้างไหม เดือนถามขณะช่วยแกเก็บสมุนไพรริมรั้ว ยายคำคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบ ศาลาเก่าหลังวัดน่ะ แต่ตอนนี้ร้าง ไม่มีใครเข้าไปแล้ว ทำไมล่ะจ๊ะ เขาว่ากันว่ามีเงาคนเดินอยู่ในนั้นตอนดึกๆ แต่ไม่มีใครอยู่จริง แม้ใจจะไหววูบ เดือนก็ยังตัดสินใจไปดูในวันนั้นเอง วัดอยู่ไม่ไกลนัก ศาลาเก่าที่ว่ายืนเงียบอยู่ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ พื้นไม้ผุๆ ส่งเสียงกรอบแกรบทุกก้าวที่เธอเหยียบ ภายในศาลามีฝุ่นจับหนา กลิ่นเก่าๆ คล้ายกระดาษชื้นและไม้เปื่อย เดือนค่อยๆ เดินสำรวจไปจนถึงมุมใดมุมหนึ่งของโต๊ะเตี้ย ที่นั่นเธอพบกล่องเหล็กเล็กๆ ล็อกไว้ด้วยสายหนังเก่า เธอเปิดออกด้วยปลายมีดที่พกไว้ติดตัว ภายในมีสมุดปกผ้าลายดอกซีดๆ เดือนเปิดอ่านอย่างระวัง ตัวหนังสือหวัดๆ แต่เรียบร้อย เริ่มต้นด้วยคำว่า นวลเขียนไว้ให้ตัวเอง มือของเดือนสั่นเล็กน้อย เธออ่านต่อ พี่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เวลาพี่มองข้า มันไม่เหมือนเมื่อก่อน มันเหมือนมีอะไรในใจเขาที่เก็บไว้ตลอด วันนี้เขาโกรธอีกแล้ว ข้าแค่พูดว่าข้าอยากไปเรียนต่อที่เมือง พี่ไม่พูดอะไร นั่งนิ่งๆ แล้วพูดว่า ข้าไม่ให้ไป ข้าฝันทุกคืน ฝันว่าพี่ลากข้าเข้าไปในป่า ข้าไม่ได้กลัวป่าหรอก ข้ากลัวแววตาพี่ตอนในฝันต่างหาก เดือนหลับตา หายใจลึก เธอรู้สึกถึงความอึดอัดและความกลัวที่แทรกอยู่ในทุกบรรทัด เสียงแผ่วจากเบื้องหลังทำให้เธอหันขวับ มาเจอของมันจนได้สินะ เสียงชายชราดังขึ้น เป็นครูบาอิน พระชราผู้ดูแลวัด หลวงตา ท่านรู้เรื่องนี้ ครูบาอินพยักหน้าเบาๆ รู้ แต่ไม่มีใครถาม ข้าเลยไม่ได้พูด เดือนยื่นสมุดให้ นี่คือความจริงของนวลใช่ไหมจ๊ะ ครูบาอินหลุบตา เด็กทั้งสองมีกรรมหนัก ต้องชดใช้กันเอง เหนือรักนวลมาก แต่ความรักของเขากลับเป็นดั่งเงาที่คอยบดบังแสงของนวล เดือนกำสมุดไว้แน่น รู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความจริง ที่อาจนำเธอไปสู่ความลับที่ยังหลับใหลอยู่ในป่า คืนฝนพรำ เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาไม้ดังเป็นจังหวะ เดือนถือเทียนเล่มเล็ก เดินฝ่าความมืดไปยังศาลาเก่าวัดตามคำแนะนำของยายคำ เธอบอกว่าหากอยากรู้ความจริงของแฝดคู่นั้น ไปถามครูบาอิน ศาลายามค่ำเงียบสงัด ราวกับเวลาหยุดเดิน เดือนค่อยๆ ก้าวขึ้นเรือนไม้ ก่อนจะพบพระชราในผ้าจีวรสีหม่น นั่งสมาธิอยู่กลางแสงเทียน ขออภัยจ้ะหลวงตา หนูมารบกวน เดือนพูดเบาๆ พลางยกมือไหว้ ครูบาอินลืมตาขึ้น ดวงตาท่านสงบนิ่งแต่ลึกนัก เอ็งมาเพื่อถามเรื่องแฝดสินะ เดือนพยักหน้า หนูรู้ว่ามีบางอย่างมากกว่าที่เห็นจ้ะ หนูรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเกี่ยวข้อง พระชราผงกศีรษะเบาๆ แล้วเอื้อมหยิบตะกรุดเก่าๆ ขึ้นมาถือไว้ในมือ ชาติที่แล้ว เด็กสองคนนั้นไม่ใช่พี่น้องฝาแฝดหรอก แต่เป็นพี่น้องต่างแม่ในตระกูลใหญ่ แย่งมรดกกันด้วยความโลภ ความริษยา แล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ฝ่ายพี่ฆ่าน้องด้วยความโกรธ ส่วนฝ่ายน้องตายพร้อมความอาฆาตแรงกล้า เดือนเงียบงัน ฟังอย่างไม่กระพริบตา กรรมที่ก่อในวันนั้นผูกพันลึกนัก เมื่อดวงจิตยังไม่หลุดพ้น ต่างจึงมาเกิดเป็นแฝด เพื่อให้เรียนรู้รักแท้ การให้อภัย และการเสียสละ แต่พวกเขาก็ยังไม่พ้นใช่ไหมจ๊ะ เดือนถามเสียงแผ่ว เหนือเริ่มจำอดีตชาติได้ก่อน นิมิตมาในฝัน เห็นภาพเลือดในมือ เห็นน้องสาวร้องไห้ แต่แทนที่จะขออโหสิกรรม เขากลับกลัวและเลือกที่จะถอยหนี หนีออกจากกรรมใช่ไหมจ๊ะ เดือนทวนคำ ครูบาอินพยักหน้า แต่กรรมต่อให้วิ่งหนียังไง มันจะเดินตามเราเร็วกว่าเงาเสียอีก เปลวเทียนสั่นไหว ลมเย็นจากด้านนอกพัดเข้ามา เดือนขนลุกวาบ เธอรู้สึกได้ถึงความหนักหนาของเรื่องราวนี้ แล้วทำไมหนูถึงฝันถึงนวล ทำไมรู้สึกเหมือนเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน พระชรานิ่งครู่หนึ่งก่อนจะตอบ เพราะจิตที่เคยผูกพันย่อมดึงดูดกันกลับมา ผู้เห็น ผู้ได้ยิน และผู้ที่ยังมีส่วนในเงานั้น เดือนหลุบตาลง กำสร้อยลูกปัดแน่นขึ้น เธอรู้แล้วว่าการมาที่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ลมค่ำพัดแรงจนยอดไผ่เสียดสีกันดังระงม เดือนยืนอยู่กลางป่า พร้อมกับสมุดบันทึกเล่มเดิมในมือ หน้าสุดท้ายถูกพับไว้ เธอเพิ่งกล้าเปิดออกในคืนนี้ และในนั้นมีบางอย่างที่เปลี่ยนทุกอย่างที่เธอเคยเข้าใจ พรุ่งนี้พี่ข้านัดให้ไปเจอที่ผาเขาหลวง เขาว่าจะขอโทษและขออโหสิ ข้าลังเลใจ แต่ในเมื่อเป็นพี่ชาย ข้าก็จะไป เดือนก้มหน้าหลับตา กลิ่นหญ้าเปียกฝนดินลอยมาแตะจมูก เสียงไม้หักแผ่วเบาๆ ดังจากด้านหลัง พร้อมเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้น เอ็งอยากรู้วันสุดท้ายนั้นใช่ไหม ยายคำยืนอยู่ เงาร่างแก่ชรากลืนไปกับเงาไม้ ยายอยู่ตรงนั้นหรือจ๊ะ เดือนถาม ยายคำพยักหน้า ดวงตาเหม่อมองไปไกล ตอนนั้นยายตามไป เพราะใจมันรู้สึกไม่ดี เสียงยายคำเบาลง เหมือนเล่าผ่านฝัน นวลยืนอยู่ตรงริมผา เหนืออยู่ข้างหน้าเขา มือเขากำสร้อยลูกปัดแน่น นวล เสียงเหนือในความทรงจำสะท้อนกลับมา ข้ารู้สึกแล้วว่าข้าผิด ข้าหวงเจ้าเกินไป ข้าไม่อยากให้เจ้าไปไหน ข้ากลัว พี่กลัวว่าอะไร นวลถามเสียงสั่น กลัวว่าเจ้าจะทิ้งข้าไป เหลือข้าอยู่คนเดียวอีก นวลก้าวถอยหลังเล็กน้อย พี่ ความรักไม่ใช่การกักขัง ข้าเป็นน้องพี่ไม่ใช่เงาพี่ เหนือเงียบไปนานก่อนจะยื่นสร้อยให้ รับไว้ แล้วอโหสิให้ข้า นวลไม่รับทันที เธอมองแววตาพี่ชายที่มีทั้งเสียใจและสับสน ข้ากลัวพี่นะ นวลพูดเบาๆ ลมแรงพัดผ่านทำให้เธอก้าวพลาด เหนือพุ่งเข้าคว้ามือแต่ไม่ทัน นวลลื่นไถลลงจากขอบผา ร่างเธอหายวับไปกับเสียงร้องสุดท้ายที่ยังติดอยู่ในใจของทุกคนที่ได้ยิน ยายคำเงียบไปชั่วอึดใจก่อนจะพูดต่อ เหนือยืนอยู่ตรงนั้นอยู่นานจนพระอาทิตย์ขึ้น เดือนน้ำตาคลอ เธอเห็นภาพนั้นผ่านถ้อยคำและเข้าใจว่าเหนือไม่ได้หมายจะทำร้าย แต่เป็นเงาของกรรมในใจที่ก่อโศกนาฏกรรมแทน แล้วทำไมไม่มีใครเจอร่างนวลเลยล่ะจ๊ะ ผานั้นลึกมาก ด้านล่างเป็นป่าทึบ ยายกับชาวบ้านตามหาเป็นอาทิตย์ก็ไม่เจอ เดือนยกมือไหว้ต้นไม้ตรงริมผา ถ้าเจ้าฟังอยู่ ข้าอยากให้รู้ว่า มีคนกำลังพาเรื่องของเจ้าออกจากเงามืดแล้วนะ สายลมพัดแผ่ว คล้ายเสียงถอนหายใจเบาๆ จากป่าลึก คืนเดือนดับมืดสนิท จนแม้แต่เงาไม้ยังจางหายไปกับความมืด เดือนนั่งอยู่บนชานบ้านข้างยายคำ ทั้งคู่ไม่พูดอะไรกันนาน จนกระทั่งยายคำเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นก่อน เอ็งรู้ไหม หลังคืนนั้นที่นวลตกผา เหนือหายตัวไปเลย ไม่มีใครเจอเขาอีก เดือนหันไปมองใบหน้าที่เหี่ยวย่นของยายคำ ซึ่งฉายแววตาเศร้าจนแทบไม่เอ่ยคำใดๆ หายไปยังไงจ๊ะ เดือนถามเสียงเบา ยายคำถอนหายใจ หลังจากนวลหายไป ชาวบ้านพากันออกตามหา แต่เหนือไม่พูดอะไรเลย ไม่ร้อง ไม่อธิบาย นั่งเงียบอยู่ที่ศาลาหน้าวัดเหมือนหิน ไม่มีใครสงสัยเขาเหรอจ๊ะ ก็มี แต่ไม่มีหลักฐานอะไร เหนือไม่ได้หนี ไม่ได้หลบ แต่ก็ไม่พูด เหมือนเขาทรมานอยู่ข้างใน เสียงแมลงกลางคืนร้องระงม เดือนนั่งนิ่งรับฟังทุกคำ คืนหนึ่งเป็นคืนเดือนดับ ยายยังจำได้ดี น้ำเสียงยายคำเริ่มเบา เหมือนกำลังย้อนกลับไปอยู่ในช่วงเวลานั้น ฝนพรำๆ ตลอดวัน พอตกค่ำ ยายเห็นเหนือเดินลงจากเรือน เดินช้าๆ ไปทางป่า ใส่เสื้อขาว กางเกงผ้าขาวม้า มือถืออะไรสักอย่างไว้แน่น ยายเรียกก็ไม่หัน พอวิ่งตามไปทัน เขาก็พูดกับยายแค่คำเดียว เดือนกลืนน้ำลาย รอฟังประโยคถัดไป พี่จะตามไปชดใช้ แล้วเขาก็เดินเข้าป่าไป ไม่เคยกลับมาอีกเลย เดือนขนลุกซู่กับประโยคสั้นๆ นั้น น้ำเสียงของยายคำไม่สั่นไหว แต่แฝงด้วยความเจ็บลึกที่ฝังแน่นอยู่ในหัวใจ ไม่มีใครเจอเขาอีกเลยใช่ไหมจ๊ะยาย ไม่มี บางคนว่าเขาฆ่าตัวตาย บางคนว่าเขาเร่ร่อนในป่าอย่างคนบ้า แต่ยายเชื่อว่าเหนือเลือกจะไปเจอกรรมของตัวเอง เดือนหลุบตาลง มือจับสร้อยคอลูกปัดที่คล้องคอไว้แน่น นี่คือเส้นทางของเงากรรมที่เดินคู่กันมา ทั้งเหนือและนวลต่างมีความรัก ความผูกพัน และความผิดที่ก่อรอยแผลลึกในชาติภพนี้ ยายคิดว่าพวกเขาจะได้เจอกันอีกไหมจ๊ะ ยายคำเงียบไปนานก่อนจะตอบ หากใจเขายังผูกพันด้วยกรรม เขาจะได้พบกันอีกแน่ ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า เสียงลมพัดยอดไม้เหนือป่าใหญ่ดังครืน เหมือนเสียงครวญครางของอดีตที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย แสงแดดอ่อนยามเช้าทอดผ่านหน้าต่างเข้ามา เดือนกำลังเก็บของในห้องเก่า เตรียมตัวกลับเมืองหลังใช้เวลาอยู่ที่หมู่บ้านนี้เกือบเดือนเต็ม เธอเหลือบเห็นลิ้นชักเล็กๆ ใต้ตู้ไม้เก่า พอลองดึงออกก็พบกล่องเหล็กขึ้นสนิมวางอยู่ภายใน เธอเปิดกล่องนั้นด้วยความสงสัย ด้านในมีเพียงสิ่งเดียว รูปถ่ายขาวดำใบหนึ่ง เดือนหยิบขึ้นมาดูแล้วถึงกับนิ่งงัน ในภาพคือยายคำในวัยสาว ยืนเคียงกับหญิงสาวอีกคนที่มีหน้าตาเหมือนเธอทุกประการ ยืนยิ้มอยู่กลางลานวัดเก่า ในรูปคือยายคำในวัยสาว ยืนข้างหญิงสาวคนหนึ่ง หน้าตาเหมือนเดือนราวกับพิมพ์เดียวกัน ยายจำได้ว่าเด็กคนนี้เคยมาช่วยงานวัดเมื่อหลายสิบปีก่อน อยู่ได้ไม่นานก็จากไป หน้ายังติดตายายอยู่เลย เดือนมองภาพนั้นอย่างสับสน แต่หนูไม่เคยมาแถวนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะ ยายคำถอนหายใจเบาๆ บางทีเอ็งอาจไม่ได้เพิ่งมา แต่อาจจะกลับมา วันรุ่งขึ้น เดือนนำรูปถ่ายไปให้ครูบาอินที่วัด ท่านรับไว้ นั่งหลับตานิ่งนานก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ เจ้าคือพยานในชาติก่อน ผู้ที่เห็นความแตกสลายของแฝดคู่นั้น แต่เลือกจะเงียบ ไม่พูดไม่ช่วยอะไร เดือนหน้าเจื่อน แล้วหนูจะทำยังไงดีจ๊ะ ครูบาอินยื่นด้ายขาวให้เส้นหนึ่ง กรรมใดที่ผูกไว้ด้วยการกระทำ จงแก้ด้วยจิตสำนึกและความเมตตา จงไปยังที่ที่เขาจากกัน แล้วทำพิธีอธิษฐานอโหสิกรรมให้ทั้งสองคน คืนนั้น เดือนเดินไปที่ริมผา จุดที่นวลจากไป พร้อมสายสิญจน์ ธูป และน้ำมนต์ เธอค่อยๆ ผูกสายสิญจน์ไว้กับกิ่งไม้เล็ก แล้วหลับตาพนมมือ ข้าขออโหสิในสิ่งที่เคยเพิกเฉยต่อความเจ็บปวด ขอให้เหนือและนวลหลุดพ้นจากความผูกพันในอดีต ขอให้เส้นด้ายของกรรมนี้ขาดสะบั้นอย่างสงบ สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดมา ธูปที่ปักไว้ดับลงอย่างช้าๆ คืนนั้นเดือนฝันอีกครั้ง เธอยืนอยู่กลางป่าหมอกขาว เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้นวลไม่ได้ร้องไห้ หญิงสาวในชุดพื้นเมืองยืนยิ้มอยู่ใต้ต้นไม้ แววตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เธอเดินเข้ามาใกล้ ยื่นมือแตะไหล่เดือนเบาๆ ขอบใจนะ เสียงนั้นชัดเจนเป็นครั้งแรก แล้วนวลก็หันกลับ เดินเข้าไปในแสงเช้าที่ค่อยๆ สว่างขึ้นเรื่อยๆ ก่อนร่างเธอจะเลือนหายไปอย่างสงบ เดือนสะดุ้งตื่นในยามเช้า แสงอ่อนสีทองลอดเข้ามาทางหน้าต่าง พร้อมเสียงนกที่ร้องแผ่วเบา เธอรู้แล้ว กรรมเก่าได้ถูกคลี่คลาย และวิญญาณที่เคยรอ ก็ได้เดินทางต่อในแสงใหม่แล้วจริงๆ